บอกว่าอย่าขอหมอลำ บอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้ว่าลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจลำแบบไหนไม่รู้เลยเปิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำเคยร้องแต่ rock and roll เล่นแต่ rock and roll เทคโนเทคโนโยมันแท้หนอ หรือเอาแบบพวก hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore ร็อกนั่นหนอถนัดเหลือเกินแล้วเพลินกระตุ้นอารมณ์ ของ R&B ของ R&B ต้องฟังดีไม่มีคอนางก็งามละออ นางก็งามละออทำไม
ให้มาก
มาขอฟังลำแล้วผมจะทำอย่างไงกันดีก็จังว่าพ่อสำเนียสำเนียพอไว้สาก่อนลำบ่เป็นมันสิเดือดร้อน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 อย่างน้อง
ลิ้นไวแล้วลิ้นไวแล้วอาจารย์เนี่ย
ได้อยากขอหมอลำ
จ้ามาแล้ว
อภัย
อ้าวไม่ยอม
ใจขาร้องบ้าง ขาร้องบ้าง ไว้วันหน้า หากมาอีกครั้ง รับรองได้ฟังสอรำสนองหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยหมอลำจังว่าพ่อสำนีสำนีไว้
หน้าหน้า
ก่อน
หน้า
เป็นมันเดือดร้อน
นั่นแหละ
เดือดร้อนเดือดร้อนอย่านอน
จะ
วอนแม่
หน้าให้อยู่แล้ว
ผมทำขอจงใจได้ใจขารถบ้าง ขารถบ้าง โย่เป็นอย่างจะสิยอมหมอลำโย่หมอลำจะฝรั่งจังใด คอยฟังก็ยังบ่เข้าใจ
แม่นมากแม่นมาก
สิลำใดปะเนี่ย
ตกลงอยู่โคราชใช่ไหมเนี่ย
เพลงร็อกเพลงแรปกะมีจังซี่เป็นอย่างบ่ขอหน้าตากับผู้งาม
คนโคราชยังร้องไม่ได้เลย
ยังบ่ขอหมอลำกันด้วยโอ้
โอ้นี่หัดร้องเหรอเนี่ย
ไว้วันหน้า หากมาอีกครั้ง
ไม่มาด้วยแล้ว
ร้อนลำสนอหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้น ฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้เลยหมอลำจังว่าพ่อสำนีสำนีพอไว้สอนเป็นมันสิเดือดร้อน เดือดร้อนอย่านอนทางมาวอนแม่กันได้อย่าขอมาลำ ขอจงอภัย ร้องต่อไปคงตายแน่แล้วสิขอลาแนวไปก่อนเด้อ ขอลาจอนไปก่อนเด้อ
โอ้ย
บอกมาเลยดีกว่าเกิดที่ไหนเนี่ย
เกิดจังหวัดนนท์ครับ
ไม่เชื่อแล้ว
เอาระวังไขข้อด้วยครับ ใช้ไปเยอะเลย
อย่าทักได้ปวดเลยเนี่ย
ตัวตนที่